คำเตือน มังงะเรื่องนี้มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม กรุณาใช้ความคิดในการแยกแยะสิ่งที่ถูกและสิ่งที่ผิดด้วย ตอนที่สามสิบสามข้ามคืนที่ไม่อาจนอนหลับวันที่สอง
ฮ่า ให้ตายสิ ไม่ไหวเลยแฮะ
เออ ลุกแทบไม่ขึ้นเลย
ลุกแทบไม่ขึ้นเลย ไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาฝึกกันทั้งคู่แบบนี้
เอาหน้าพอคิดดีๆ มันก็ไม่แปลกหรอก ถ้าเราใช้พลังกายแค่อีกสักนิดแล้วก็ได้ตายจริงๆแน่ แต่เธอนี่ก็บ้าซะจริงเลยนะผลักแรงเกินจนตัวเองตกหน้าผามาด้วยเนี่ย
นั่นไม่ใช่ฉันหรอก แต่ถึงพูดไปยังไงนายก็ไม่ใช่อยู่ดีนั่นแหละนะ
หาพูดอะไรนะยังไงซะฉันก็ต้องขอบคุณด้วยที่เธอยังมีชีวิตรอดมาได้ ถ้าเธอตายไปทั้งๆแบบนี้ ฉันไม่มีโอกาสได้ซัดเธอก่อนแล้วก็แผลในใจของฉันคงไม่มีวันหายไปชั่วชีวิตแน่ๆ แต่ก็เอาเถอะ นากาจิมะคงอยากให้เธอตายมากกว่าแหละเนอะ
หา คือว่านะคาโตะเชื่อกับนากาจิมะน่ะรักกันอยู่เพื่อแกเข้าใจผิดเรื่องนี้ แกตายแน่
หอเมื่อกี้เธอว่ายังไงนะ เธอรักกับผู้ชายที่ตัวเองใช้เป็นลูกน้องรังแกเงินเหรอ เรื่องแบบนั้นจะเป็นไปไม่สิ แต่เธอก็ไม่ได้อะไรจากการโกหกเรื่องนั้นนี่นะ หรือว่าอาโอยามะจะให้นากาจิมะมามีส่วนร่วมกับการรังแกที่เป็นงานอดิเรกของตัวเอง อย่างนี้นี่เอง เป็นไปได้จริงๆด้วยสินะ จะบอกว่าเป็นความสัมพันธ์ในอุดมคติสำหรับนักเลงเลยก็ว่าได้ แล้วก็แววตาอันแน่วแน่ของเธอ งั้นเหรอ นี่เธอกับนากาจิมะเป็นฮะ มาต้องขอโทษด้วยนะอาโอยามะ เรื่องนี้ฉันต้องขอโทษด้วยจริงๆ การเข้าใจผิดเรื่องแบบนี้เป็นการเสียมารยาทที่สุด เป็นการกระทำที่น่าอับอายและโง่เขลามากจริง
ถ้าเข้าใจก็ดีแล้ว
ๆ ไหนๆพวกเราก็อยู่ในสภาพนี้กันทั้งคู่ วันนี้เรามาสงบศึกและไปพักผ่อนกันก่อนดีไหม
เห็นด้วยเลยแทนที่ฉันจะเอาเวลามาเสียกับนาย ฟู่ฉันรีบไปหานากาจิมะดีกว่า
อ๋อ ตื่นเต้นจนตัวสั่นไปหมดแล้วเนี่ย ตอนที่ฉันทำร้ายนากาจิมะสุดที่รักของเธอ เธอจะทำหน้าแบบไหนกันนะอาโอยามะ อย่างที่ว่ากันว่าคนเราจะเจ็บปวดที่สุดก็ตอนที่คนสำคัญถูกทำร้ายสินะ ทำร้ายอาโอยามะไปก็เสียเวลาเปล่า ดูถ้าวันพรุ่งนี้จะมีอะไรสนุกๆให้ทำแล้วสินะ และแล้วค่ำคืนนี้ก็ผ่านไป เป็นคืนที่ความรู้สึกของแต่ละคนต่างโลดแล่นแต่ด้วยความเหนื่อยล้าจึงทำให้ทุกคนหลับสนิท ยกเว้นหนึ่งคน แย่แล้วไงกังวลมากเกินไป จนตัวเองนอนไม่หลับสนิท หลังจากนั้นฉันก็ไปถามคุณอาโอยามะว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เธอก็หลีกเลี่ยงคำถามด้วยการบอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆ ทัศนศึกษาครั้งนี้มันจะไม่สงบเกินไปแล้ว ออกไปสูดอากาศข้างนอกให้อารมณ์เปลี่ยนก่อนดีกว่า หืม เออ อาจารย์นากาจิมะ มาทำอะไรแต่เช้างั้นเหรอครับ มาพอดีเลยนะนากาจิมะคุณมีเรื่องต้องบอกเธอ เออ ขอโทษนะครับ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนหัวจะระเบิด เอาไว้ที่หลังได้หรือเปล่าครับ ไม่ได้หรอก เธอจะไปต้องฟังเรื่องนี้ตอนนี้เลย เอ๊ะ เธอจะรังแกใครในทัศนศึกษาครั้งนี้อีกไม่ได้แล้วนะ ฉันมาบอกกับเธอเรื่องนี้นี่แหละ หา ตอนที่สามสิบสี่นักสืบนักเลง เดเดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิครับ อาจารย์ ที่บอกว่าทัศนศึกษาครั้งนี้ ผมรังแกใครไม่ได้อีกแล้วมันหมายความว่ายังไงครับอาจารย์ โอ้เออ กูพอรู้ว่าเธอชอบรังแกมาก แต่ใจเย็นลงก่อนเถอะนะ ความจริงก็คือ ตอนนี้การรังแกกลายเป็นปัญหาแล้ว ผู้อาจารย์เลยต้องเดินตรวจตากันเข้มขึ้นนะหา การรังแกกลายเป็นปัญหาแล้ว หรือว่า ไม่ เรื่องนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับเธอนะ เมื่อคืนก่อนมีพนักงานขอเรียกการแจ้งมาว่าพบเห็นการรังแกในอาคารเข้าก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมา ตอนนั้นเธออยู่ข้างนอกใช่ไหมล่ะ คงเป็นการรังแกของห้องอื่นนั่นแหละนะ น่าเสียดายที่เห็นไม่ได้ไม่ชัดทำให้ไม่รู้ตัวถ้าคนร้ายและเหยื่อด้วยเหตุนี้ จึงทำให้ต้องตรวจตาเข้มขึ้นทางชั้นปีไปแทน แต่แต่ว่าโรงเรียนของเราเคยจัดการการรังแกแบบจริงจังด้วยงั้นเหรอครับทำไมจู่ๆถึงทำตัวหลุด character ล่ะ ไม่ละตาม character เลย หา เพราะเป็นโรงเรียนที่สนใจแต่เรื่องภาพลักษณ์เลยกลัวว่าจะมีคนไปนอกมาเห็นการรังแกอีกครั้งยังไงล่ะ และจะปล่อยให้ข่าวแย่ๆของโรงเรียนเราไหลออกไปข้างนอกไม่ได้นะ อย่าให้คนที่เลียวกังเห็นภาพเลวร้ายพวกนี้อีกเป็นอันขาด ไอโรงเรียนสวะเอ้ย จนถึงเมื่อวานครูที่รับผิดชอบการเดินตรวจตา ก็มองข้ามการรังแกตามที่เธอบอกมาตลอด แต่ตอนนี้ครูคงทำแบบนั้นไม่ได้แล้ว อย่ามาล้อเล่นกันนะ ถ้าเราไม่ใช้การรังแกเป็นพื้นฐานของแผนการแล้ว เราจะล่อชิโรฟากิมาติดกับได้ยังไงกันเล่า แล้วถ้าก่อนทำตามแผน เราไม่ได้รังแกเธอเฟอร์นี้แล้วก็ เราจะโดนลงโทษเอาตอนไหนก็ไม่รู้ด้วย หรือก็คือถ้าจับตัวคนร้ายได้ก็จะหลีกเลี่ยงการตรวจตาเข้มได้ใช่ไหมครับอาจารย์ อืม นั่นสินะ ถ้าเป็นแบบนั้นได้ก็น่าจะมีแค่นักเรียนพวกนั้น ที่จะอยู่ภายใต้การจับตามองนั่นแหละนะ ผมจะจับพวกมันเอง เอ๊ะ ผมจะไปสั่งสอนไอ้พวกนักเลงสวะ ให้มันรู้สึกถึงบาปของตัวเองที่ก่อเอาไว้ จับตัวคนร้ายที่รังแกแล้วส่งตัวมาให้อาจารย์ นี่คือภารกิจความสำคัญสูงที่สุด เพื่อการล้อมชิโรสกิในตอนนี้นากาจิมะ เธอทำตัวหลุด character มากเลยนะ บอกมาซะนักเรียนในห้องของนายมาเป็นใคร โอ้โอในห้องของเราไม่เคยเจอการรังแกมาก่อนเลยเนอะชิถามห้องไหนๆก็ตอบว่าไม่มีการรังแก แต่มันมีการรังแกอยู่จริงๆ จะไม่มีใครรู้ได้ยังไง มันต้องมีห้องที่โกหก เพราะโดนนักเรียนปิดปากอยู่แน่ ห้องที่กลัวว่าตัวเองจะตกไปเป้าหมาย และไม่กล้าพูดอะไร นักเลงห้องอื่นก็ไม่มีใครคุกคามได้เท่าเราแล้วแท้ๆแต่ยุ่งยากกว่าที่คิดอีกนะ บ้าเอ้ย
เธอน่ะ ไม่รู้จริงๆใช่ไหม ถ้าบอกพวกนักเรียนแล้วก็ฉันจะไม่ยกโทษให้แน่
เชฉันไม่รู้อะไรจริงๆเนาะจะว่าไปก็ตกหลุมแล้วแล้วสิ
หา
เธอเป็นคนดูใจกว้างและเข้มแข็ง ฉันชอบจุดนั้น
ไม่พ่อทีนะ แต่ฉันมีสามีอยู่แล้ว ไม่มีทางซะหรอก
นะนี่เธอแต่งงานแล้วงั้นเหรอ
คราวนี้เองก็ไม่มีใครปีป่าเลย
กะแล้วเชียว บ้าเอ๋ย จะทำยังไงดี ใช่แล้วธนากะไง ถ้าเราไปหาเจ้าบ้าความยุติธรรมนั่น แล้วให้มันหาตัวอย่างบ้าคลั่งแล้วก็อาจจะคืบหน้าผิดคาดเลยก็ได้ ถ้าจะไม่ผิดห้องธนากะอยู่ตรงนี้อ๋อนากาจิมะคุง เมื่อวานเหมือนเจ้าธนากะมันนอนไม่ห่มผ้าน่ะ วันนี้ก็เลยเป็นไข้นอนสมเลย อืม เออเอ๊ะ ยิ่งช่วงกลางวันอากาศร้อน แต่กลางคืนอากาศหนาวด้วย คุณคอนโด ผมขอตามไปด้วย ทำไมหมอนี่ไม่เคยมีประโยชน์ในช่วงเวลาสำคัญเลยเนี่ย บ้าเอ๋ย แต่เอาเถอะคนที่แบกมันมาและปล่อยทิ้งไว้แบบนั้นเองก็คือเราเอง อย่างน้อยก็น่าจะห่มผ้าให้สักหน่อย ขอโทษทีนะ ขอสาบานต่อความซื่อสัตย์ เอ๊ะ ชิโรซากิ เอ๊ะ จะว่าไปกำลังโกรธสุดๆเลยนี่นะ นี่มันเลยเวลาที่ปกติเราต้องรังแกช่วงเช้าไปแล้วนี่นะ แต่ตอนนี้เธอยังไม่รู้สถานการณ์ เฮ้ย เธอน่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ รู้หรือยัง เรื่องที่มีนักเรียนในห้องหนึ่งไปโดนจับได้ตอนรังแก ทำให้ต่อจากวันนี้พวกอาจารย์จะคุมเข้มขึ้นน่ะ มะ ไม่นะ ฉันไม่รู้เลย ถ้าเรายังหาตัวคนร้ายที่รังแกไม่เจออีกแล้วก็เราก็จะแอบเล่นเกม หรืออยู่ดึกๆในเรียวกลางไม่ได้แล้วนะ รังแกก็ไม่ได้ด้วย ต้องรีบหาตัวคนร้ายให้เร็วที่สุดแล้วล่ะ ค่ะ ค่ะ งั้นฉันขอตัวไปหาตัวคนร้ายก่อนนะคะ เออ เอ๊ะ อืม อุ๋ย ความโกรธลดลงจาก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เหมือนเธอจะเข้าใจสถานการณ์ในระดับหนึ่งแล้วสินะ แต่จะยังไงเราก็ต้องรีบจบเรื่องนี้ แล้วรังแกเธอซะไม่งั้นความโกรธจะพุ่งไปถึงร้อยเมื่อไหร่ เราโดนฆ่าแน่ ความโกรธระดับนั้นก็เท่ากับว่าเรามีเวลาเหลืออีกสามชั่วโมง เวลาเหลือน้อยกว่าที่คิดอีกนะเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย แย่ละ เราจะเอายังไงดี ไม่สิ เดี๋ยวก่อนนะ เรากำลังหาตัวนักเลง และเราก็คือนักเลง นักเลงไงล่ะ ใช่แล้วเราเป็นคนที่อ่านใจนักเลงได้มากกว่าใครๆเชียวนะ คิดซิว่าตอนนี้เจ้าพวกนั้นกำลังทำอะไรอยู่ที่ไหน อ้าวรถบัสมาถึงแล้วนะ ใครเตรียมตัวเสร็จแล้วก็ขึ้นมาก่อนเลย จริงด้วยในช่วงเวลาก่อนออกเดินทาง การตรวจตราของอาจารย์ก็จะทำไม่ได้เพราะขาดคน ถ้าจะรังแกก็ต้องไปตอนนี้นี่แหละ ส่วนเรื่องสถานที่ก็ในเวลานี้มีอยู่ที่หนึ่งที่แทบจะไม่มีใครไปเลย ห้องน้ำข้างโรงอาบน้ำรวมยังไงล่ะ เฮ้ยตายสิเพราะอีป้าเหลียวกาเมื่อวานมาเห็นเข้าเลยทำให้เอาซะวุ่นวายใหญ่เลยนะเนี่ยแย่ชะมัด นี่ก็ไม่ได้รังแกสักหน่อยแค่เล่นกันสนุกสนุกเอง ใช่ไหมมิโดริดะ ค่ะ คือว่า เออ น่าสินะคะ ก็แค่เล่นกันเฉยๆ ใช่ไหมล่ะ ใครจะไปทำเรื่องเลวร้ายอย่างการรังแกกันใช่ไหมล่ะ ก็ไม่รู้หรอกนะว่าแกเป็นใคร แต่ถ้าจะมารังแกขัดขวางการรังแกของฉันแล้วก็ ฉันจะไม่ให้อภัยแกแน่ๆ นักสืบนักเลงคนนี้จะกำจัดการรังแกให้สิ้นซาก